ใช้คีมบีบด้ามมีดขอเคียวเข้ากับขอบโต๊ะ หรือขอบเตียง จากนั้นใช้ตะไบแบนทำการลับคมมีดขอเคียวได้เลย เมื่อลับคมเสร็จหนึ่งด้านแล้ว ทำการสลับด้าน โดยปลดคีมออก สลับด้านมีดขอเคียว ใช้คีมบีบด้ามมีดขอเคียวเข้ากับขอบโต๊ะ จากนั้นใช้ตะไบ ลับคมอีกด้านหนึ่งได้เลย โดยสำหรับการลับคมมีดขอเคียว ให้ใช้ตะไบถูสวนคมขึ้นไป ถูไปจนกว่าจะสุดคม หรือสุดปลายมีด เมื่อใช้ตะไบลับคมมีดขอเคียวเสร็จแล้ว ใช้ถ่านหุงต้ม หรือถ่านไม้ ทำการถูให้ทั่วตะไบ เพื่อไล่เศษเหล็กออกจากตะไบ แล้วห่อด้วยกระดาษ เพื่อป้องกันสนิม เสร็จแล้วก็สามารถนำมีดขอเคียวไปใช้งานได้เลย โดยต่อมีดขอเคียวเข้ากับปลายไม้ เพื่อทำการตัดกิ่งไม้ที่อยู่บนที่สูง หรือจะถอดมีดขอเคียวออกจากปลายไม้ แล้วนำมีดขอเคียวไปใช้งานอย่างอื่นตามต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดฟางข้าว ตัดหญ้า ถางหญ้า หรือตัดกิ่งไม้ และเมื่อใช้งานเสร็จ ทำความสะอาดมีดขอเคียว ชโลมด้วยน้ำมันอเนกประสงค์เพื่อป้องกันสนิม ง่ายๆครับสำหรับวิธีลับคมมีดขอเคียว หรือปะขอเคียว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ